การสื่อสารของคุณทักษิณ ชินวัตรนี่ จากเอกสารที่เราได้รับมานี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เหมือนเป็นกรณีศึกษาเลยนะว่าคำพูดมันเปลี่ยนเกมได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า จากข้อมูลตรงหน้าเราเนี่ยมันชี้ให้เห็นถึงสูตร หรือว่าเทคนิคอะไรที่ทำให้เขาเข้าถึงใจคนจำนวนมากได้ จนเปลี่ยนจากนักธุรกิจมาเป็นผู้นำทางการเมืองได้เลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาสัก 3 เทคนิคสำคัญออกมานะคะ ดูว่าภาษาเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความรู้สึกร่วม สร้างการสนับสนุนได้ยังไง แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากวิธีพวกนี้ได้บ้าง โอเค มาลองแกะเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ประเด็นแรกเลยที่ผมว่าเห็นได้ชัดจากเอกสารนะครับ คือการเปลี่ยนวิธีสื่อสาร จากที่อาจจะมองแบบนักธุรกิจ หรือเป็นทางการหน่อย มาเป็นการใช้ภาษาที่ดึงคนธรรมดาเข้ามาครับ ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ หรือกระทั่งเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันไปเลย
น่าสนใจค่ะ แล้วเทคนิคแรกที่เอกสารพวกนี้ชี้ให้เห็นนี่คืออะไรคะ
เทคนิคแรกเลยคือการพูดให้เห็นภาพครับ ชัดเจนมาก คือแทนที่จะนำเสนอนโยบายเป็นหลักการแบบว่านามธรรมมาก ๆ อย่างแค่บอกว่า จะพัฒนาเศรษฐกิจ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นที่เราดูเนี่ยชี้ตรงกันเลยว่า คุณทักษิณเลือกใช้ภาพที่คนฟังนึกตามได้ทันที เช่น ทุกหมู่บ้านจะมีเงินทุนหมุนเวียน 1 ล้านบาท
อ๋อ
หรืออีกไม่นานทุกตำบลจะมีโทรศัพท์ใช้อะไรแบบนี้ครับ
เหมือนกับว่าทำให้เรื่องที่อาจจะดูไกลตัว กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่จับต้องได้เลย
ถูกต้องครับใช่เลย มีเอกสารวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่เราดูนะฮะเขาชี้ให้เห็นเลยว่า การใช้คำที่มันเจาะจงมากๆแบบเนี้ยมันเหมือนสร้างแผนที่ในใจหรือ mental map ที่ชัดเจนให้ผู้ฟังเลย
อืม
คือเขาจะมองเห็นภาพตัวเองได้รับประโยชน์นั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆ ซึ่งแบบนี้มันทรงพลังกว่าเยอะครับ
แล้วถ้ามองในแง่การนำไปปรับใช้ล่ะคะ การสื่อสารด้วยภาพแบบนี้มันสำคัญยังไงบ้างคะ
โหสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะในวงการไหนเลยนะฮะ การเปลี่ยนจากศัพท์เทคนิคหรือภาษาทางการมาก ๆ มาเป็นภาพที่คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย ๆ เนี่ย มันจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงได้ดีกว่า โน้มน้าวใจได้ดีกว่า ทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อเรื่องนี้เกี่ยวกับฉันโดยตรงเลยนี่นา
เข้าใจค่ะ นอกจากทำให้เห็นภาพแล้ว มีอะไรอีกคะที่เอกสารชี้ว่าเป็นเทคนิคสำคัญ เหมือนที่ฉันเห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องภาษาที่ใช้ด้วย
ใช่ครับ ใช่เลย เทคนิคที่ 2 คือการใช้ภาษาคนธรรมดา อย่างที่เอกสารระบุเลยครับ มีการวิเคราะห์ว่าการพูดด้วยโทนเสียง ด้วยคำศัพท์ ที่เหมือนคนคุยกันนะครับ มากกว่าจะเป็นภาษาราชการหรือภาษาการเมืองที่เป็นทางการมาก
อ๋อ
ๆ มันช่วยลดระยะห่างลงได้เยอะเลยครับ
มีตัวอย่างที่เอกสารยกมาให้เห็นภาพชัดๆไหมคะว่าใช้ภาษาแบบไหน
มีครับมีอย่างเช่น ประโยคที่ยกมาบ่อยๆ ก็คือ คนจนไม่ใช่ไม่เก่ง แต่เขาไม่มีโอกาส
อืม
ทางความรู้สึกเลย ทำให้คนฟังรู้สึกว่า เออ คนนี้เข้าใจปัญหาของเราแฮะ เกิดเป็นความไว้วางใจขึ้นมา
แปลว่าหัวใจสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่พูดให้เข้าใจง่ายอย่างเดียว แต่คือการสร้างความรู้สึกว่าเราพวกเดียวกันหรือเปล่าคะ
เป็นส่วนสำคัญมากเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่เทคนิคที่ 3 ที่เอกสารหลายแหล่งให้ความสำคัญเหมือนกัน นั่นคือการพูดให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง มีการวิเคราะห์เรื่องการใช้คำว่าเราบ่อยมากครับ แทนที่จะเป็นผมหรือดิฉัน
ค่ะ
แล้วก็ใช้ควบคู่ไปกับวลีที่ตอกย้ำความเป็นเจ้าของร่วม เช่น รัฐบาลนี้เป็นของประชาชน อะไรทำนองนี้ครับ
แล้วผลลัพธ์ของการสื่อสารแบบนี้ล่ะคะ ตามที่เอกสารชี้ให้เห็นคืออะไร
ผลก็คือมันสร้างความรู้สึกผูกพันครับ แล้วก็ความเป็นเจ้าของร่วมทำให้คนไม่ใช่แค่ผู้ฟังเฉยๆ แต่กลายเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
อ๋อ
ที่พร้อมจะสนับสนุน พร้อมจะปกป้องแนวคิดหรือโครงการนั้นๆ เพราะรู้สึกว่านี่คือเรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของเขาคนอื่น
แต่เหมือนในเอกสารก็มีข้อสังเกตเหมือนกันใช่ไหมคะว่าการเน้นพวกเรามากๆ บางทีก็อาจจะถูกมองว่าสร้างเส้นแบ่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ มีการกล่าวถึงประเด็นนั้นในบางแหล่งข้อมูลเหมือนกันครับว่า มันก็เป็นดาบสองคมได้ แต่ถ้ามองในมุมของการสร้างพลังร่วมในกลุ่มเป้าหมายเนี่ย การทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งนี่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก ซึ่งเรื่องนี้จริง ๆ ปรับใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะในทีมงาน ในองค์กร หรือแม้แต่ในครอบครัว การสื่อสารที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ เรามีส่วนร่วมนะ มันจะเปลี่ยนความเฉยชาให้กลายเป็นการขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เลยครับ
ค่ะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันแล้วก็ดูข้อมูลมา 3 เทคนิคสำคัญก็คือ ผู้ที่เห็นภาพ ใช้ภาษาคนธรรมดา แล้วก็ทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง
ไปเลย แต่อยู่ที่การสื่อสารที่เน้นความเข้าใจผู้ฟังทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยง รู้สึกมีส่วนร่วม ซึ่งเราสามารถเรียนรู้วิธีการสื่อสารเหล่านี้ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องหรือเห็นด้วยกับเนื้อหาทางการเมืองเลย
จริงด้วย
ค่ะ เทคนิคเหล่านี้จึงมีประโยชน์มากครับ ลองนำไปปรับใช้ในการทำงาน การนำเสนอ หรือแม้แต่การพูดคุยทั่วไป เพื่อสร้างความเข้าใจ สร้างความไว้วางใจ และก็กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงได้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นการพิจารณาเทคนิคการสื่อสารนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รับมา
ครับ สุดท้ายนี้อาจจะลองฝากให้ไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ จากที่เราคุยกันเรื่องพลังของภาพกับภาษาธรรมดา และการใช้คำว่าเรา ลองสังเกตดูไหมครับว่า ในการสื่อสารครั้งต่อไป ถ้าเราลองเปลี่ยนจากคำอธิบายที่เป็นนามธรรมมากๆ มาเป็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น หรือลองใช้คำว่าเราในสถานการณ์ที่ปกติอาจจะใช้ฉันหรือผม ดิฉัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจะต่างไปไหม บางทีการตระหนักถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ในการสื่อสารของเราเอง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายก็ได้นะครับ